อุณหภูมิไม่เยอะ
เราเราดูนะขนาดน้ำมันน่ะน้ำมันมันจะสูญเสีย สภาพโมเลกุลมันต้องใช้เป็นร้อยองศา ถูกไหมเพราะฉะนั้นเครื่องปั่นเราปั่นเนี่ย อุณหภูมิผมว่าสักสี่สิบห้าสิบองศาก็เยอะแล้ว
โอ้ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงครับ
เออไม่ถึงสามสิบ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นไอ้ยี่ห้อนี้แหละถูกและดี ถูกมากดีมาก
หกโมงเย็นที่นี่ครับกิจกรรมพิเศษที่นี่แหละครับ ที่นี่แหละครับหกโมงเย็น
อย่าพลาดนะครับผมบอกเลยนะใครที่มาที่นี่แล้ว
มาฟังก่อนก็ได้ครับ
มาฟัง <laughs> ผมเชียร์เลยนะผมบอกเลยห้ามพลาดประสบ
ประสบการณ์ข้ามมิติครับ Metaverse
หาไม่ได้อีกแล้ว
พี่พี่คิดดูว่าถ้าพี่มองเห็นคลื่นไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ได้จะเป็นไงแสงนี่แบบ
เห็นไหม
อืม
เห็นร่างกายเรืองแสงได้นี่
อ่า
เห็นไหม
มอง